ช่วยด้วย หนูเข้ารถ รอยเท้าเต็มฝากระโปรงเลย จะกัดสายไฟไหม ทำยังไงดี
พ่อบ้านเลือกให้จัดให้ รั้วกันหนู ข้อดีคือดูแน่นหนาดีนะครับ ตัวนี้กันหมากันไก่กัดได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญน่าจะกันงูได้ด้วยนะครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับ ก็คือต้องทำให้มันตึงพอสมควรนะครับ ถึงจะสามารถกันได้ดีนะครับผม แล้วข้อเสียอีกข้อนึงก็คือมันจะใช้เวลานิดนึงตอนคลุมตัวรถนะครับผม แต่ถ้าเกิดบ้านหนูเยอะนะครับ ก็เหมาะนะครับ บ้านไหนหนูเยอะมีติดบ้านกันไว้อุ่นใจนะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวคอยกังวลกับปัญหาสายไฟถูกกัดนะครับ ต้องเข้าศูนย์ใช้ระยะเวลานานนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ไปจัดกันได้ในตะกร้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กันได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับ ทั้งรถไฟฟ้าหรือไม่ใช่รถไฟฟ้าก็ได้นะครับ อย่าลืมวัดขนาดรอบตัวรถก่อนนะครับผมแล้วค่อยกดสั่งซื้อ